ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
ตอนนี้ 9 โมงเช้า 30 นาทีนะคะ ได้เวลาที่เราจะนำคนที่ฟังอยู่ FM 107.75 MHz หาดใหญ่ คนที่ชมไลฟ์อยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มที่เรากำลังไลฟ์อยู่ในเช้าวันนี้นะคะ เข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันนี้ค่ะ ตอนนี้นักอุตุนิยมวิทยาคุณอนิชาพันธุรัตน์พร้อมแล้ว สวัสดีค่ะ คุณอนิชาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุภาวดี
เช้าวันใหม่วันนี้พฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายนนะคะ คุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ เข้ามาพร้อมรายงานพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ทักทายคุณธนพรนะคะ คุณไอด้านะคะ รวมถึงคนอื่นๆที่ชมอยู่ในเวลานี้ด้วย เริ่มกันที่ภาพแรกเลยค่ะ คุณอนิชา
ก็สำหรับภาพแรกกับภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ เมื่อตอนตีหนึ่งวันนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าร่องมรสุมนะคะ ที่เป็นแถบสีส้มค่ะตอนนี้นะคะ ก็พาดผ่านอยู่บริเวณทางด้าน ประเทศเมียนมานะคะ ประเทศจีนตอนใต้ประเทศลาวนะคะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ
ต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ต่อมาถ้าเป็นภาพถ่ายดาวเทียมณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะ ในพื้นที่ภาคใต้นะคะ โดยภาพรวมนะคะ ยังมีเมฆบางส่วนอยู่ค่ะ
ต่อกันที่นะคะ ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสุราษฎร์ธานีค่ะ
สำหรับภาพเรดาร์สุราษฎร์ธานีณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะ ก็ปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านตอนใต้ของประเทศเมียนมานะคะ แล้วก็บริเวณชายฝั่งนะคะ ตั้งแต่จังหวัดระนองเรื่อยมาค่ะ จนถึงจังหวัดตรังนะคะ แนวโน้มหลังจากนี้ไปนะคะ ก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดระนองนะคะ จนถึงจังหวัด ตรังนะคะ แล้วก็บางส่วนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ของ จังหวัดชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานีได้ค่ะ
ค่ะ ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสทิงพระสงขลาค่ะ
ค่ะสำหรับภาพเรดาร์สทิงพระณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะ ก็ปกคลุมบริเวณชายฝั่งค่ะตั้งแต่จังหวัดกระบี่นะคะ เรื่อยมาจนถึงชายฝั่งด้านตะวันตกตอนบนนะคะ ของประเทศมาเลเซียนะคะ แนวโน้มก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าหาฝั่งต่อไปค่ะ
คุณกมล คุณตั๊ก สวัสดีค่ะ คุณคนกลางแดด สวัสดีนะคะ เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
สำหรับพยากรณ์อากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางค่ะยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยอยู่นะคะก็จะทำให้วันนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายๆพื้นที่นะคะแล้วก็อาจจะมีฝนตก ได้บ้างนะคะในบางพื้นที่นะคะส่วนใหญ่ก็จะมีฝนหนักได้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมานะคะโดยในแต่ละจังหวัดนะคะอย่างเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะฝนจะน้อยกว่าส่วนอื่นของภาคสักหน่อยค่ะอยู่ที่ประมาณ 30% ของพื้นที่แล้วก็จะมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้นะคะส่วนชุมพรลงมาค่ะสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะคะก็จะมีฝนอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่แล้วก็ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมานะคะจนถึงยะลานราธิวาสค่ะก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะคะแล้วก็ลักษณะของฝนในช่วงนี้ค่ะยังคงเป็นฝนฟ้าคะนองอยู่นะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนค่ะระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงกันด้วยนะคะโดยเฉพาะช่วงที่อาจจะเยอะๆสักหน่อยก็จะเป็นช่วงหลังเที่ยงจนถึงช่วงค่ำค่ะ
มีคนเข้ามาดูคุณอนิชาเยอะแยะเลยนะคะที่ฉันอ่านไม่ทันขออภัยด้วยนะคะส่วนคุณพงศักดิ์สวัสดี morning ค่ะเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาในเช้าวันนี้กันค่ะคุณอนิชาคะ
ส่วนในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้นะคะการกระจายตัวของฝนค่ะอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่นะคะแล้วก็อาจจะมีฝนตก ได้บ้างในบางพื้นที่นะคะโดยโซนที่จะมีโอกาสเจอฝนได้เยอะๆสักหน่อยค่ะก็จะเป็นทางด้าน ตะวันตกของจังหวัดนะคะอย่างอำเภอรัตภูมิค่ะอำเภอหาดใหญ่คลองหอยโข่งสะเดานาทวีนะคะแล้วก็ถ้ากลุ่มฝนมีกำลังแรงพอนะคะก็จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ของคาบสมุทรสถิงพระได้ด้วยค่ะ
คุณเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีค่ะคุณธรรมนูญหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะคุณ user 33600สวัสดีนะคะต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะว่าได้ 37.3 องศาเซลเซียสนะคะที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ตามมาด้วยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อเช้านี้ค่ะวัดได้ 23.4 องศาเซลเซียสนะคะที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ
นานๆจะไปโผล่ทางนู้นสักทีหนึ่งนะคะไม่ค่อยจะเห็นสักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ค่ะโอเคเราไปปิดท้ายที่ปริมาณฝนสถานี24ชั่วโมง7โมงเช้าเมื่อวานจนถึง7โมงเช้าวันนี้ค่ะ
ก็สำหรับเมื่อวานนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ถือว่ามีฝนนะคะตั้งแต่เพชรบุรีนะคะเรื่อยมาเลยค่ะจนถึงยะลานราธิวาสนะคะโดยอาจจะเยอะๆสักหน่อยก็ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมานะคะส่วนใหญ่ฝนที่ตรวจวัดได้ค่ะอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางนะคะแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดค่ะอยู่ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะว่าได้ 32.9 มิลลิเมตรค่ะ
ค่ะเช้าวันนี้ในโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเรานะคะปริมาณฝนก็ไม่เยอะมากนะคะแล้วก็ พี่น้องชาวเรือชาวประมงล่ะคะคุณอนิชาว่าสามารถออกเดินเรือได้ตามปกติไหมค่ะ
ค่ะก็สำหรับในช่วงนี้ค่ะพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะยังคงเดินเรือกันได้ตามปกติอยู่นะคะโดยถ้าเป็นอ่าวไทยนะคะห่างฝั่งคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ1เมตรค่ะถ้าเป็นอันดามันนะคะพังงาขึ้นไปค่ะคลื่นสูงประมาณ2เมตรนะคะภูเก็ตลงมาคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังนะคะแต่ว่าในบางพื้นที่นะคะของทะเลก็จะมีฝนนะที่ก่อตัวเกิดขึ้นได้บ้างนะคะอาจจะมีฝนตกหนักได้ในบางจุดนะคะก็ขอให้ ระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะที่อาจจะส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันเองก็จะสูงขึ้นนะคะโดยบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า2เมตรได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้คุณธนพรบอกว่าวันนี้ทั้งภาพและเสียงดีมากแสดงว่าวันนี้ smooth นะคะคุณธนพรนะคะขอบคุณมากเลยที่คอมเมนต์มาโดยตลอดแล้วก็อยู่กับเราคุณดวงทิพย์หรือเปล่าคะสวัสดีนะคะนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันนี้พฤหัสบดีที่5 มิถุนายนนะคะพี่น้องชาวเรือก็สามารถเดินเรือได้ตามปกติแล้วฝนก็ไม่ได้ถึงกับเยอะมากนะคะแต่ยังไงก็ตามสำหรับคนที่มีภารกิจที่จะต้องออกเดินทางในต่างจังหวัดแต่ละพื้นที่ก่อนเดินทางยังไงตรวจสอบรายงานพยากรณ์อากาศสักหน่อยน่าจะดีนะคะคุณอนิชา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคงั้นวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปเช้านี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมพูดคุยกับเราในเช้าวันนี้ด้วยนะคะและนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศที่ออกอากาศสด FM 107.75 MHz หาดใหญ่รวมถึงนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะออนไลน์ทาง FM 107.75 หาดใหญ่สำหรับคนที่ฟังอยู่ที่ไหนคุณสามารถที่จะส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกับทางคุณอนิชาได้เลยค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760
28 ปีลูกทุ่งอินดี้
Indie Season, 107.75 FM, the radio professional.